ครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเรามาอัปเดตนะครับ บ้านสวนนะครับ เป็นบ้านไม้2ชั้นนะครับ ตั้งอยู่ตำบลทุ่งหลวงนะครับ อำเภอปากท่อนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับผมนี่ครับเป็นบ้านสวนนะครับ ตอนนี้เรา มีการทำความสะอาดบริเวณรอบๆบ้านนะครับ จากที่เราลงคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เลยมาให้ดูนะครับว่า ทำความสะอาดรอบบ้านแล้วสวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือทางสาธารณประโยชน์นะครับ ติดด้านหน้าแปลงของที่ดินเรานะครับนี่ครับ ส่วนด้านในของนั้นคือ บริเวณรอบๆบ้านและตัวบ้านนะครับ นี่ครับ ในแปลงที่ดินรอบบ้านก็จะมีไผ่นะครับ เป็นไผ่ที่รับประทานหน่อได้นะครับ แล้วก็ใช้ลำได้ด้วยนะครับ ใช้จากประโยชน์ ต้นนะครับทำเป็นรั้วทำเป็นโต๊ะนั่งได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ จากทางสาธารณะเข้ามาประมาณสัก100 เมตรนะครับ ก็จะมาถึงยังบ้านของเรานะครับ บริเวณมุมกำแพงก็จะมีร้านค้าขายนะครับ นี่ครับ ติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ หลักเขตก็อยู่ตรงหลักด้านนี้เลยนะครับ หลักที่1นะครับ ลึกเข้าไปด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปชี้แนวขอบเขตด้านหลังนะครับ ตามแนวรั้วไผ่ตรงนี้คือไผ่ในแปลงบ้านเรานะครับ นี่ครับ สุดไปแนวรั้วก็คือมุมด้านที่เป็นสังกะสีตรงนั้นเลยนะครับ ลึกเข้าไปอยู่ประมาณสัก 40 เมตรนะครับ นี่ครับบรรยากาศร่มรื่นมากครับ เป็นบ้านสวนสไตล์แบบสมัยเก่านะครับ เรามีการ ทำความสะอาดตกแต่งนะครับ ดูจาก บริเวณรอบๆก็จะมี ผลไม้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นต้นมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วงและก็กระท้อนมีไผ่นะครับ มีกล้วยนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้กับอนามัยวัดนะครับ วัดเขาดินนะครับ อนามัยเขาดิน ประมาณสัก1 กิโลได้นะครับ พื้นที่บ้านนะครับ บริเวณรอบๆก็จะเป็น ผลไม้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นต้นมะปรางนะครับ มีมะปรางอยู่2ต้นนะครับ แล้วก็มะม่วงอีกนะครับ แล้วก็ มะขามนะครับ แล้วก็มะขามป้อมนะครับ นี่ครับ บริเวณรอบๆบ้านนะครับ ตอนนี้เราทำความสะอาดนะครับ แล้วดูร่มรื่นสวยมากนะครับ จาก คลิปที่แล้วที่เรายังทำความสะอาดไม่ได้ทำนะครับ นี่ครับ เป็นบ้านสวนสวยๆแบบนี้นะครับ บนเนื้อที่นะครับ บนเนื้อที่1 ไร่ 61 ตารางวานะครับ เป็นที่ดินโฉนดคุดแดงนะครับนส4จ ตรงนี้นะครับ เราขอเสนอขายอยู่ที่ 1,350,000 บาทนะครับ ด้านหน้าถนนนะครับ ที่เรายืนเมื่อสักครู่นี้เข้ามาจากติดถนนสาธารณประโยชน์ตรงด้านนี้ก็คือ ประมาณสัก 45 เมตรได้นะครับ ก็มาสุดมุมตรงนี้นะครับ มีหลักเขตชัดเจนนะครับ ในแปลงที่ดินนะครับ นี่ครับ ระบบดินตรงนี้เพาะปลูกเป็นดินร่วนดำเพาะปลูกงามนะครับ ดูจากต้นไม้ที่เรา อยู่ในบ้านนะครับ ก็คือมีกระท้อนนะครับ นี่ครับ บริเวณรอบๆบ้านก็ร่มรื่นนะครับ บรรยากาศดีนะครับทำความสะอาดนะครับ ตอนนี้เราทำไปได้ เกือบรอบบ้านแล้วนะครับ ก็เหลืออีกไม่เยอะนะครับ ท่านใดที่ สนใจติดตามอยู่นะ กับบ้านสวนตรงนี้นะครับ เป็นบ้านไม้สไตล์เก่า2ชั้นนะครับ นี่ครับ ด้านหลังของเราก็สุดมุมที่เราชี้นะครับ จะมีหลักเขตนะครับ แล้วก็ตัดผ่าน ด้านหลังบ้านไปนะครับ สุดแนวรั้วตรงที่เห็นต้นไผ่นะครับ ประมาณสัก 45 เมตร เช่นกันนะครับ ด้านหน้า 45 นะครับ ลึกเข้าด้านหลังก็ 40 เมตรนะครับ นี่ตรงนี้คือมุมด้านข้างของบ้านนะครับ บรรยากาศสวยนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ จากเคย ครับ เดี๋ยวเราบอกทิศทางนะครับ ทิศทางของตัวบ้านนะครับ ส่วนกระไดขึ้นด้านนี้นะครับ ก็จะหันหน้าไปทาง ทิศตะวันออกนะครับ ด้านนี้คือทิศตะวันออกนะครับ นี่ครับ ด้านนี้คือทิศตะวันออกนะครับ ของตัวบ้านนะครับ ส่วนด้านติดถนนสาธารณะด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็คือ ทิศใต้นะครับ ทิศใต้ ติดถนนด้านนี้ทิศใต้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศใต้ถุนก็ร่มรื่นนะครับ ส่วนด้านนี้คือทิศตะวันตกนะครับ ส่วนด้านหลังบ้านนะครับ ด้านหลังบ้านของเรา นี่ครับ ด้านนี้ก็คือทิศเหนือนะครับ นี่ครับ บริเวณรอบๆบ้านนะครับ ร่มรื่นนะครับ อยู่ได้ครอบครัวใหญ่นะครับ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนเลยนะครับ กับ 2 ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำด้านในตัวบ้านและก็ด้านนอกนะครับ ด้านนอกต้องปรับปรุงใหม่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีนะครับ มีแอร์ด้วยนะครับ ครับ ตรงนี้คือใต้ถุนบ้านบริเวณรอบๆร่มรื่นนะครับ ครับ เดี๋ยวเราตัดภาพขึ้นไปมุมด้านบนของบ้านนะครับ เป็นบ้านไม้2ชั้นภายในโล่งนะครับ ดูจากแผ่นกระดานนะครับ ใหญ่มากครับ แผ่นกระดานของเรานะครับ นี่ครับ วัดระดับจากฝ่ามือนะครับอกแผ่นใหญ่เลยนะครับ ระเบียงด้านข้างก็เป็นไม้นะครับ ประตู นี่ครับ เสาก็ต้นใหญ่นะครับ ในชั้นบนตรงนี้ก็จะมี1ห้องนะครับ นี่ครับ1ห้องของเรา เป็นบ้านไม้สไตล์ เก่านะครับ นี่ครับตรงนี้คือห้องนะครับ เราเปิดหน้าต่างให้ดูนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับโอ้โห บรรยากาศสมัยเก่านี่ใช่เลยนะครับ บ้านไม้สมัยเก่า เสาต้นใหญ่มากครับ เป็นเสาไม้ต้นใหญ่นะครับ นี่ครับเสาต้นใหญ่มากนะครับ มีหลายต้นนะครับผม ด้านในของเรานะครับ นี่ครับ ดูจากตัวไม้ก็ยังคงสภาพ แข็งแรงทนทานนะครับ นี่ครับ กระดานก็แผ่นใหญ่นะครับ เสาก็ต้นใหญ่นะครับนี่ครับ อารมณ์บ้านไม้สไตล์ สองชั้นนะครับน่าอยู่นะครับน่าอยู่ร่มเย็นนะครับ ต้นไม้ผลไม้เยอะนะครับ ในตัวบ้านอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราปรับภาพเป็นมุมกว้างนะครับ นี่ครับ ท่านใดนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ทางเรายินดีพูดคุยนะครับผม ท่านใดสนใจโทรมาได้นะครับ สวัสดีครับผม